วิธีใช้งานกรรไกรตัดกิ่งไม้ด้ามยาว นำใบเลื่อยมาติดที่ปลายกรรไกร ขันน็อตเข้าไปให้แน่น วางใบเลื่อยให้ตรงตัวล็อกทั้งสองด้าน ปลดล็อกตัวยืดด้ามกรรไกร เมื่อตัวล็อกผ่านรูมันจะล็อกอัตโนมัติ กดปลดล็อกเพื่อเลื่อนตามความยาวที่ต้องการ กดล็อกเพื่อล็อกด้ามกรรไกร ปลดล็อกตัวหนีบกรรไกรเพื่อใช้กรรไกร นำปลายกรรไกรไปงับเข้ากับกิ่งไม้ที่ต้องการตัด แล้วหนีบกรรไกร วิธีหนีบกิ่งไม้ ให้หันด้านพลาสติกสีแดง เข้าหากิ่งไม้หรือผลไม้ที่เราต้องการหนีบ เมื่อใช้งานเสร็จแล้วให้ปลดล็อก แล้วหดด้ามกรรไกรตัดกิ่งลงให้สุด ล็อกด้ามหนีบกรรไกร เท่านี้เองครับวิธีใช้กรรไกรยาว 4 เมตร แล้วพบกับพี่หนอมใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ